สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง Level 5 Channel กับเกม ROV สำหรับมือใหม่นะครับผมซึ่งในซีรีส์นี้นะฮะผมก็จะมาทำความรู้หรือไกด์ข้อมูลต่างๆที่เป็นเบสิกพื้นฐานเบื้องต้นสำหรับคนที่จะเริ่มเล่น ROV หรือเล่นมาอยู่แล้วแต่ยังไม่ขึ้นคอนยังไม่ขึ้น Supreme นะครับผมซึ่งตัวของข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นข้อมูลสำคัญที่จะทำให้น้องๆนั้นมีพื้นฐานในการเล่นเกม ROV ที่ดีและมากขึ้นสำหรับคนที่อยากจะจริงจังในการเล่นเกมเกมนี้นะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปของ EP แรกที่เรานั้นจะพาน้องๆเนี่ยมาทำความรู้จักเกี่ยวกับเกม ROV กันก่อนเลยละกันนะครับผมว่าเกม ROV เป็นเกมอะไรเป็นเกมแบบไหนนะครับถ้าหากพร้อมรับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของ Level 5 และคอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม ROV กันด้วยนะครับเกม ROV นะครับผมหรือ Realm of Warrior นะครับจะเป็นเกมแนว MOBA นะครับซึ่งเกมแนว MOBA นั้นจะเป็นเกม Multiplayer Online Battle Arena ซึ่งเกมแนวนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่จะแบ่งผู้เล่นออกเป็น2ฝั่งนะครับผมโดยแต่ละฝั่งเนี่ยจะมีผู้เล่นทั้งหมด5คนด้วยกันนะครับโดยในแต่ละทีมนั้นจะมีหน้าที่ที่เราจะต้องทำนั่นก็คือในการทำลายทีมของฝั่งตรงข้ามหรือว่าฐานหลักของฝั่งตรงข้ามเพื่อที่จะได้รับชัยชนะในการต่อสู้นั่นเองนะครับโดยฝั่งทีมเรานะครับผมจะอยู่ตรงด้านฝั่งด้านซ้ายนะครับจะเป็นตัวของฐานสีฟ้าและอีกฝ่ายก็จะเป็นฐานสีแดงอย่างนี้เลยนะครับผมและนอกจากนี้แล้วนะครับผู้เล่นแต่ละคนนั้นสามารถเลือกฮีโร่นำมาใช้งานในการเล่นได้นะครับผมซึ่งฮีโร่ภายในเกมนี้นั้นจะมีค่อนข้างที่จะเยอะมากมายอยู่พอสมควรเลยและฮีโร่ภายในเกมนี้จะมีตำแหน่งที่แตกต่างกันไปมีจุดเด่นและจุดด้อยของแต่ละตัวด้วยเช่นกันนะครับส่วนในเรื่องของการเล่นตำแหน่งหรือว่าลักษณะพิเศษของฮีโร่นั้นผมจะนำไปพูดในคลิปถัดไปละกันนะครับผมจะไม่ขอพูดในคลิปนี้เนาะซึ่งฮีโร่ที่ผู้เล่นนำมาใช้งานนั้นนะครับ1คนก็คือควบคุมได้เพียง1ตัวเท่านั้นนะฮะและภายในทีมเนี่ยเราจะเลือกได้ทั้งหมด5คนด้วยกันเพราะมี5ผู้เล่นนะครับโดยฮีโร่นั้นจะไม่สามารถเลือกซ้ำกันได้ในเกมการแข่งขัน Ranking หรือปกติทั่วไปนะครับแต่ฝั่งตรงข้ามนั้นก็มีสิทธิ์เลือกซ้ำกันได้หากเป็นในกรณีที่เล่นเกมทั่วไปหรือมี rank ต่ำกว่าตัวของ Diamond นะครับแต่ถ้าหากว่าขึ้นถึง rank Diamond ขึ้นไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถเลือกตัวซ้ำกันได้แล้วนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ ซึ่งพอเราเข้ามาภายในเกมนั้นนะครับ ตัวละครนั้นก็จะมีเลเวลที่มีเลเวล1นะครับผมและมีเงินติดตัวมานะครับนิดหน่อยประมาณ 300นะครับอ่ะเริ่มต้นมาก็จะมีเงิน 300 บาทติดตัวมา เพื่อที่จะให้เรานั้นนำทองตรงนี้เนี่ยไปซื้อไอเทมต่างๆ ภายในเกม เพื่อเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครเพิ่มขึ้น และมีความเก่งกาจมากขึ้นนั่นเองนะครับ และภายในเกมนี้นะครับผมเขายังคงมี creep นะครับที่จะคอยเป็นทหารที่จะเดินออกมาจากฐานเรา โดย creep wave แรกนั้นจะออกมาจากฐานในวินาทีที่ 12 นะครับ และหลังจากนั้นทุกๆ 35 วินาที ก็จะค่อยๆมี creep ที่จะเกิดออกมาจากฐานเรื่อยๆนะครับ ซึ่งจะออกมาทั้งหมด 3 เลนด้วยกัน โดยเกมนี้เนี่ยจะมีเลนทั้งหมด 3 เลนให้เราได้เลือกเล่นนะครับ โดยเลนกลางนะครับผมจะเป็นเลนสำหรับการทำเกม หรือเลนของ mage เลนมังกรนะครับผมจะให้ยึด object เป็นหลักนะครับ ให้ดูจากมังกรหรือ Dark Slayer ฝั่งมังกรเนี่ยจะเป็นเลนของ carry นะครับ โดยเลนด้านบนนั้นจะเป็นเลนของ offlane โดยทั้ง 3 เลนนี้นั้นจะมีความแตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น object ที่อยู่ในแต่ละฝั่ง รวมถึง creep ที่อยู่ภายในเลนด้วยนะครับ โดย creep ที่อยู่ภายในเกมนั้นจะให้ประโยชน์หลาย ๆ อย่างกับเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็น EXP ที่ให้กับเราในการอัพเลเวลให้กับตัวละครที่เพิ่มมากขึ้น และได้รับทองจำนวนหนึ่งด้วยนะครับผมถ้าหากว่า creep เนี่ยมีการตายใกล้เคียงกับเรานะครับ แต่ถ้าหากว่าเรา last creep ได้เนี่ยเราจะได้รับโบนัสเงินเพิ่มเติมด้วยทั้งหมด 30%ด้วยกัน หาก creep ปกติจะให้เงิน 40 บาท หากเราเป็นคนโจมตีครั้งสุดท้ายของ creep ตัวนั้นๆเนี่ยเราจะได้เงินเพิ่มขึ้นอีก 30%นะครับ ในส่วนของเลนของ mid lane และตัวของ offlane ที่อยู่ฝั่ง Dark Slayer ตัวของ creep นั้นจะมีค่าประสบการณ์ที่สูงกว่าสำหรับเลน carry นะครับ แต่ว่าในส่วนของเลน carry นั้นสำหรับ creep ตีไกลจะให้เงินเยอะที่สุดภายในเกมนะครับ แต่ creep ตีใกล้ 2 ตัวนั้นจะได้เงินเท่ากันกับเลนกลาง แล้วก็เลน offlane นะครับอ่ะถ้าเป็น creep ตีใกล้นะครับผมจะได้เงิน 40-50 บาท ถ้าหากเรา last creep ได้นะครับ ส่วน creep เลนไกลเนี่ยจะได้รับเงินอยู่ที่ 100 บาทนะครับ ซึ่งถ้าเริ่มต้นช่วงเกมแรกๆเนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณ 70-80 โกหรือ 80 ทองนั่นเองนะครับผม โดย creep ภายในเลนนั้นเมื่อช่วงระยะเวลาที่ผ่านไปก็จะมีความเก่งกาจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มีค่า status ที่เพิ่มมากขึ้น และมีรถถังที่จะออกมาในนาทีที่ 4 ซึ่งรถถังเนี่ยจะมีความสามารถที่มีเลือดที่เพิ่มมากขึ้น มีเงินที่ให้เราที่เยอะขึ้น มีความสามารถในการตีป้อมที่รุนแรงนะครับ แล้วก็รับ damage จากป้อมได้น้อยลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความรู้เบื้องต้นนะครับผมเกี่ยวกับเลนและ creep ต่างๆนะครับผม นอกจากนี้เองนะครับภายในเกมที่พูดถึง Object ไป 2 ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Abyssal Dragon หรือว่าจะเป็นตัวของ Dark Slayer เองก็ตามนะครับมีความสำคัญค่อนข้างที่จะสูงด้วยเช่นกัน ในการที่เรานั้นจะได้รับชัยชนะ โดยในตัวของ Abyssal Dragon นั้นนะครับผมถ้าหากเราหรือทีมของเราเนี่ยทำการสังหาร Abyssal Dragon ได้ ตัวของ Abyssal Dragon นั้นจะให้เงินจำนวนหนึ่งให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคน รวมถึง EXP หรือ Level ให้กับเราด้วยเช่นกันนะครับ และจะมี buff พิเศษที่ชื่อว่า Thunder of the Light ซึ่ง Thunder of the Light เนี่ยมันจะมีความเสียหายพิเศษเพิ่มมากขึ้นจากการสร้างความเสียหายแก่ศัตรูเป้าหมายนะครับ ซึ่งจะสร้างความเสียหายให้กับ creep มากกว่าตัวของฮีโร่เท่าตัวนะครับ ซึ่งเอฟเฟกนี้เนี่ยจะมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นตามจำนวนเลเวลของตัวละครของเรา ยิ่งเลเวลเราสูง เอฟเฟกตัวนี้เนี่ยก็จะตีแรงขึ้น ซึ่งจะทำให้ได้เปรียบในการเล่นในช่วงต้นเกมค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่ง Abyssal Dragon เนี่ยจะมีระดับของ Abyssal Dragon ทั้งหมด 2 ระดับนะครับ ซึ่งระดับแรกก็จะเป็น Abyssal Dragon ปกติ และระดับที่ 2 ก็จะเป็นตัวของ Holy Dragon ซึ่งจะออกมาในนาทีที่ 8 เป็นต้นไป และจะหายไปในนาทีที่ 14 นั่นเองนะครับ ตัวของ Holy Dragon นั้นนะครับผมก็จะให้ความสามารถที่คล้ายกันกับตัวของ Abyssal Dragon นะครับ นั่นก็คือโกจำนวนที่มากกว่า EXP จำนวนที่มากกว่านะครับ และตัวของ buff ที่มีความรุนแรงที่เพิ่มมากขึ้นจำนวน 2 เท่านะครับ จากที่เราเห็นนะครับผมว่าตัวของ Holy Thunder ที่มีการสร้างความเสียหายต่อ creep และ monster ป่า เปลี่ยนจาก 30 เป็น 60 หน่วย และ scale damage ต่อเลเวลก็จะเพิ่มเป็น 40 หน่วยนะครับ ซึ่งตัวของฮีโร่นั้นจะได้รับ damage ที่เบากว่าครึ่งหนึ่งนะครับตามปกติเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวของมังกรหรือ Abyssal Dragon นะครับ ในส่วนของ Dark Slayer นั้นจะมีทั้งหมด 3 ร่างด้วยกันนะครับผม โดย Dark Slayer ร่างแรกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนไอเทมชิ้นหนึ่งก่อนละกันนะครับ จะทำให้ตีง่ายขึ้นอีก นะฮะอ่ะ ตัวของ Dark Slayer นะครับผมถ้าเป็นร่างแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวแบบนี้เลย ซึ่งหากเราทำการสังหาร Dark Slayer ได้แล้วเนี่ย มันจะได้รับตัวของเอฟเฟกต์พิเศษที่จะส่งผลให้กับทีมเรานั้นได้รับความได้เปรียบที่เพิ่มมากขึ้นจากการดันเลนนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวตรงนี้เนี่ยก็จะได้รับตัวของทองและ EXP นะครับที่เท่ากันกับตัวของ Abyssal Dragon ตอนเลเวล 1 และโบนัสพิเศษเนี่ยจะไม่มี buff นะครับ แต่จะมีตัวของ Vanguard ที่จะโผล่มา 1 ตัวในแต่ละเลนให้กับเรา ซึ่ง Vanguard ตัวนี้เนี่ยจะมีความสามารถในการโจมตีที่รุนแรง และตีเร็ว แล้วก็อึดถึกต้านทานป้อมได้ดีกว่า และโจมตีป้อมได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งจะเห็นได้แล้วว่าตัวของ Vanguard เนี่ยมันจะเก่งกว่า creep ในเลนเป็นอย่างมากทำให้การดันป้อมนั้นมันจะง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ แต่ถ้าหากว่าเป็น Dark Slayer ร่างที่ 2 นะครับ ก็จะกลายร่างเป็นตัวของ Infinite Slayer นะครับ ซึ่ง Infinite Slayer เนี่ย นอกจากทองที่เพิ่มมากขึ้นในระดับขั้นที่ 2 ที่ใกล้เคียงกับตัวของAbyssal Dragon หรือ Holy Dragon แล้วเนี่ย มันยังมีเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มเติมนะครับผม นั่นก็คือ Vanguard ที่จะออกมาตรงนี้เนี่ยแหละ ถ้าเป็น Dark Slayer จะออกมาเพียงแค่ wave เดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวของ Infinite Slayer จะมีตัวของ Vanguard ออกมาทั้งหมด 2 wave ด้วยกัน และจะมีการ summon พิเศษเพิ่มเติม นั่นก็คือการ summon ตัวของ Shadow Dark Slayer ออกมาในเลนที่เรากำหนด ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์พิเศษตรงที่เมื่อเราเรียกมานะครับ ตัวของ Dark Slayer จะทำการปล่อย wave creep ตรงนี้เนี่ย ซึ่งมันจะจัดการกับ creep ทุกตัวภายในเลนนั้นทั้งหมด และ creep ที่ตายจากตัวของ skill wave ของตัวของ Shadow Slayer ตรงนี้เนี่ย มันจะทำให้ทองที่ creep ตายนั้นส่งเงินให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนภายในทีมในจำนวนที่เท่ากัน และมีความสามารถที่มีการโจมตีที่สูง มีเลือดที่เยอะ และมีความสามารถในการโจมตีป้อมที่รุนแรงเอามากๆนะครับ อันนี้ก็จะช่วยส่งผลให้ตัวของเกมเนี่ยดันป้อมได้ดียิ่งขึ้นนะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นร่างตัวของ God Slayer นะครับ ซึ่งตัวของ God Slayer เนี่ยจะออกมาในนาทีที่ 15 ของเกมเป็นต้นไป และตัวของมังกรก็จะไม่มีแล้วนะครับ แต่อันนี้เนี่ยทางตัวห้องทดลองนั้นมันยังปล่อยมังกรอยู่ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องสนใจว่าทำไมมันถึงมีอยู่นะครับ โดยตัวของ God Slayer นั้นจะมีความสามารถของทั้งสองอย่างรวมกันนะครับผมนั่นก็คือความสามารถของตัวของ Abyssal Dragon หรือ Holy Dragon กับตัวของ Dark Slayer นั่นเองนะครับ โดยทีมที่เราสังหารตัวของ Dark Slayer หรือ God Slayer ตัวนี้ได้เนี่ย มันจะให้ buff พิเศษเพิ่มเติมกับทีมเราเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดย God Slayer ตัวนี้เนี่ยตามปกตินั้นเราจะไม่สามารถโซโล่ในการฆ่าได้ด้วยตัวเองนะครับ จะต้องมีเพื่อนมาคอยช่วยเหลือนะครับ ซึ่งพอเราสังหารได้แล้วเนี่ยทุกคนจะได้รับเงินและ EXP ในจำนวนที่เท่ากัน และมี buff พิเศษที่ค่อนข้างที่จะเก่งมากอย่างตัวของ God Slayer Ward ซึ่งอันนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มความเสียหายที่เราทำการโจมตีฮีโร่หรือ creep อีกฝ่าย จะมีการสร้างสายฟ้าลงมาสร้างความเสียหายแก่ศัตรู เป็นความเสียหายจริงที่รุนแรงมากๆ เพราะว่าจะตีแรงเท่ากับ Max HP ของอีกฝ่ายนะครับ 10%ของ damage ที่เราทำได้นะครับ และก็จะมีโล่สีขาวๆ ที่จะช่วยรับ damage ให้เราถึง 12%ด้วย ซึ่งโล่นี้เนี่ยจะทำการสร้างใหม่ทุกครั้งเมื่อเราออกจากการต่อสู้นะครับ แต่ buff ตัวนี้เองเนี่ยก็จะมีระยะเวลาที่ไม่ได้นานมากสักเท่าไหร่นะครับผมก็จะเป็นส่วนที่จะช่วยชิงความได้เปรียบใน fight สำคัญสำคัญก่อนที่จะจบเกมได้นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับภายในเกมนะครับส่วนหนึ่ง ต่อมานะครับผมสิ่งที่เราควรจะรู้เป็นลำดับต่อไปเลยก็คือนะครับการที่เรานั้นจะเอาชนะฝ่ายตรงข้ามได้นะครับผมเราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ ซึ่งภายในเกมนี้นะครับอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าการทำลายป้อมของฝั่งตรงข้ามก่อน หรือเราโดนทำลายป้อมก่อนนั้น จะทำให้เกมนั้นจบลงนะครับ ซึ่งปัจจัยสำคัญในการเล่นตรงนี้นะครับผมนั่นก็คือการดัน creep ตรงนี้เข้าไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะทำลายป้อมอีกฝ่าย ให้เรานั้นได้รับชัยชนะนั่นเองนะครับ แต่ระหว่างทางนั้นนะครับผมก็จะมีป้อมต่างๆ ที่จะคอยขัดขวางไม่ให้เรานั้นเข้าไปโจมตีป้อมก่อน ถึงจะพูดง่ายๆเลยก็คือเราไม่สามารถเดินไปเพื่อตีป้อมตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ โดยป้อมแต่ละป้อมนั้นนะครับผมก็จะเรียกว่าเป็น tier ละกันนะครับ ซึ่งป้อมแรกจะเรียกว่า tier 1ป้อมที่ 2 จะเป็น tier 2และป้อมที่ 3 จะเป็น tier 3นะครับ หลังจากที่ป้อม tier 1แตกเราสามารถตีป้อม tier 2ได้ หลังจากที่ป้อม tier 2แตกก็ตี tier 3ได้ และหลังจาก tier 3แตกก็จะเริ่มตีป้อมใหญ่ได้นั่นเองนะครับ โดยเรานั้นไม่สามารถตีป้อมข้ามระดับได้นะครับ อย่างเช่นป้อม tier 1เนี่ยมันยังไม่แตกเลยนะครับผมถ้าเราเนี่ยจะเข้าไปเพื่อทำการโจมตีป้อม tier 2เนี่ยมันจะไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าป้อมเนี่ยจะติดเอฟเฟกที่เรานั้นไม่สามารถโจมตีได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องไปทำลายป้อม tier 1ก่อน แล้วค่อยๆทำลายไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะเข้าไปยังป้อมด้านในสุดของทีมฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับ โดยในการเล่นนั้นนะครับผมเราก็ต้องทำการเก็บเลเวลและเก็บเงินจาก creep ภายในเลน จาก creep ป่าที่อยู่บริเวณรอบๆ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นมีเลเวลที่สูงขึ้น และมีเงินที่เพิ่มมากขึ้น เมื่อเรามีเงินที่มากขึ้นนะครับ เราก็สามารถนำเงินตรงนี้เนี่ยมาซื้อของต่างๆ เพื่อเพิ่มความสามารถให้ตัวเองเนี่ยสูงขึ้นได้นะครับ ซึ่งการซื้อไอเทมก็จะช่วยเพิ่มสถานะให้กับตัวเองต่างๆ และการอัพเลเวลของเรานั้นก็จะช่วยเพิ่มค่า status พื้นฐานให้กับเราสูงมากด้วยเช่นกันนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ตัวละครมีเลเวล 4 จะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 570 หน่วย ถ้าหากเราทำการอัพเลเวลไปเรื่อยๆนะครับผมขึ้นเป็นเลเวล 5 พลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นอีก ขึ้นเป็นเลเวล 6 พลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นอีก ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเพิ่มตั้งแต่พลังโจมตี พลังชีวิต พลังป้องกัน ความเร็วในการโจมตี และอื่นๆอีก ยิ่งเลเวลสูงเท่าไหร่ ค่า status ของตัวละครก็จะยิ่งสูงขึ้น ก็จะทำให้ตัวละครนั้นได้เปรียบมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และทุกๆ ครั้งในการอัพเลเวลของเรานั้น เราสามารถได้รับแต้ม skill เพิ่มเติม เพื่อที่จะนำมาอัพ skill ให้กับเรานั้นมีระดับ skill ที่สูงขึ้น ยิ่ง skill ที่มีเลเวลสูงขึ้น ก็จะทำให้ค่าความสามารถของ skill นั้นเพิ่มมากขึ้น อย่างเช่น skill ที่ทำ damage damage ก็จะแรงขึ้น skill ที่ช่วยเหลือในการ buff ก็จะทำให้ buff นั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ หลังจากที่เรานั้นเริ่มมีเงินแล้วก็มีของต่างๆที่เพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับผมถึงเวลาที่เรานั้นจะต้องเข้าไปทำลายป้อมอีกฝ่าย ซึ่งภายในเกมของ ROV นั้นนะครับผมก่อนนาทีที่ 4 ของเกมตามปกติแล้วป้อมนั้นจะได้รับ damage ลดลง 50% ทำให้เรานั้นไม่สามารถโจมตีป้อมอีกฝ่ายได้ง่ายๆในช่วงแรกนะครับ จะทำให้เรานั้นอาจจะต้องทำการฟาร์มและเก็บเงินเก็บเลเวลก่อน และค่อยเริ่มทำการโจมตีป้อมหลังจากนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้แปลว่าเราจะดันไม่ได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันจะตีเบาลง และทุกๆ ครั้งที่เราทำการทำลายป้อม tier ที่ 3 ของอีกฝ่ายลงนะครับผม มันจะทำให้ทีมของเรานั้นมี creep พิเศษที่จะเกิดออกมาใน wave ถัดไป ซึ่งผมจะเรียกมันว่า super creep ละกันนะครับ โดย super creep นั้นจะมีความสามารถที่สูงขึ้นตั้งแต่เลือดที่สูงขึ้น พลังป้องกันและพลังโจมตีที่สูงขึ้นนะครับ ผมจะออกมาในเลนนั้นๆ ที่ป้อม tier 3 นั้นได้ถูกทำลายลงนะครับ นอกจากป้อมที่ถูกทำลายลงในเลนแต่ละเลนแล้วนะครับผมถ้าหากว่าเราทำลายเลนอื่นๆ ของตัวของเกมออกไปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้อมด้านบน หรือป้อมด้านล่างออกไปจากเกมเนี่ยก็จะทำให้ super creep เหล่านี้นั้นออกมาเพิ่มเติมในแต่ละเลนด้วยนะครับ แต่ในการโจมตีป้อมก็จะมีข้อควรระวังอยู่ตรงอย่างหนึ่งตรงที่ถ้าหากว่าตัวของ creep นั้นเข้ามาไม่ถึงป้อม ป้อมเนี่ยมันจะมีการป้องกันทำให้ความเสียหายที่ได้รับเนี่ยก็จะลดลงเช่นกันนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่ creep เข้ามาถึงแล้วเนี่ยเราก็จะตีป้อมได้แรงตามปกติด้วยเช่นกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวตรงนี้ก็จะทำลายป้อมทั้ง 3 ป้อมออกไปให้ดูเลยละกันนะครับ เมื่อป้อมของอีกฝ่ายนั้นได้แตกลงหมดทั้ง 3 เลนนะครับผม มันจะทำให้ตัวของ super creep ในเลนกลาง ได้มีการปรับเปลี่ยนกลายเป็นตัวของ mega creep ซึ่ง mega creep เนี่ยจะมีพลังโจมตีที่สูงเอามากๆนะครับ มีพลังป้องกันที่สูงมาก และมีพลังชีวิตที่สูงมากเช่นกัน ซึ่งมันจะทำให้การเคลียร์ super creep ตรงนี้นั้นมันยากขึ้นเอามากๆเลยนะครับ แม้แต่ตัวของตัวละครที่มีเลเวล 15 และของเต็มๆเนี่ยก็สามารถเคลียร์ creep เหล่านี้ได้ยากมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ตัวของเรานั้นสามารถจบบ้านของอีกฝ่ายได้ง่ายขึ้นนั่นเอง สุดท้ายแล้วนะครับผมเมื่อเราทำลายป้อมของอีกฝ่ายได้สำเร็จนะครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะจบลงเป็นอันจบการแข่งขันในแมตช์นั้นๆ นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็น basic พื้นฐานนะครับผมสำหรับทุกคนที่ควรจะรู้ไว้ ซึ่งแน่นอนว่าหลายๆ เรื่องอาจจะเป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนนั้นรู้อยู่แล้วนะครับ แต่ก็มีบางเรื่องที่คิดว่าทุกคนนั้นอาจจะยังไม่รู้ ซึ่งบางคนเนี่ยเล่นไปจนถึง rank Con แล้วก็ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามังกรช่วยอะไร Dark Slayer ช่วยอะไรนะครับ การตีป้อมต้องตียังไง เงินที่ได้รับจาก creep ที่มีความแตกต่างกัน รวมถึง EXP ที่ได้รับซึ่งแตกต่างกันด้วยนะครับผมในแต่ละเลนนะครับ ก็ใน EP แรกเนี่ยก็ถือว่าเป็นความรู้พื้นฐานเบื้องต้น ที่ผมนั้นก็จะมาพูดถึงก่อนเป็นอันดับแรกเพื่อปูพื้นฐานให้กับผู้เล่นหลาย ๆ คนนั้น มีความรู้เกี่ยวกับเกมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนต่อไปของ EP ที่ 2 นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาทำข้อมูลเกี่ยวกับเจาะลึกในรายละเอียดของแผนที่ของเกม ROV ในปัจจุบันเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆนำข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปใช้งานในการเล่นของตัวเองนะครับ เชื่อผมเถอะว่าความรู้ที่มีเยอะนั้นทำให้เรานั้นสามารถเล่นเกมได้ง่ายขึ้น และเมื่อเราเล่นเกมได้ง่ายขึ้น และเดินเกมที่เป็นมากขึ้น จะไม่เป็นภาระของเพื่อนๆ และทำให้เพื่อนร่วมทีมนั้นเล่นได้ง่ายขึ้นไปด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามช่องของ Level5 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม ROV กันด้วยนะครับผมสามารถคอมเมนต์ติชมกันได้เต็มที่ และในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายเพื่อนๆทุกคนนะครับ